พอทุกครั้งอะที่ป๊อปเห็นเขาแปลกๆอะหรือว่าเซนมันบอกอะลองปัด noti มันดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเห็นได้ว่านัดกับใครวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่ป๊อปไปเจออะมันไม่ใช่ความผิดของเขานะมันคือความผิดของป๊อป
คือยังไง
มึงอะผิดที่มาเช็คมือถือกู
อ๋อ
ถ้ามึงไม่เช็คมึงก็จะไม่เจอ
อา
คือจริงๆอะป๊อปรับได้นะหมายถึงว่าถ้าเล็กๆน้อยๆอะพอเข้าใจได้
อืม
ป๊อปอะเขารับได้แม้กระทั่งว่าบอกแฟนเขาว่าซื้อกินก็ได้ หรือจะมีคนอื่นก็ได้ แต่ขอแค่ครั้งเดียวแล้วเวียนเราไปคนของจริง
อ๋อ ก็คือไม่ไปจริงจัง
ใช่ไม่งั้นมันผูกพันพอมันผูกพันปุ๊บป๊อปก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาอาจจะเลิกรักเราก็ได้ <laughs> หมาย
เออ อื
อื
ถึงว่า
เข้าใจ
ก็ไปคนนั้นแทนละกัน
ม แล้วสุดท้ายล่ะครับเหตุการณ์ที่มันแบบพอแล้ว
ต้องเลิกเลย
คือป๊อปจับได้ว่าเขาไปนัดกันที่โรงแรมเงี้ย
อืม
เออ
อา
คือมันจะมีช่วงที่ห่างกันแล้วทุกครั้งที่มันเป็นช่วงที่ห่างกันอ่ะเขาจะต้องแบบมีคนอื่น
แน่ๆ
แน่ๆทีนี้มันวนมาเป็นคนเดิมที่เหมือนป๊อปเคยจับได้แล้วรอบนึงอันเนี้ยมาจับได้อีกป๊อปก็มองว่าแบบเฮ้ยมันหลายรอบแล้วแล้วแบบคุยบอกคิดถึงกันอะไรเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
อืม อืม
อืม